โอเค สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับกับ รีวิววิดีโอนะครับผม เกี่ยวกับการอัพงานอัปเกรดไฟแก้ปัญหาไฟหน้าไม่สว่างแสงที่แสง <laughs> ขออภัยครับ แสงที่คุณเห็นอยู่ขณะนี้คือแสงจากโปรเจคเตอร์เลนส์ Bi-LED UPS นะครับผมอ่าก็จะเห็นว่าแสงสว่างคมชัดเลยนะครับผมติดตั้งในรถ All New Dmax นะครับผมเดี๋ยวเท้าความนิดนึงนะ ก็คือ All New Dmax คันนี้คือเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์มาจากโรงงานแล้วนะครับผมลูกค้าใส่หลอดอัปเกรดที่เป็น LED มาแล้ว แต่เกิดปัญหาไฟหน้าไม่สว่างครับ ก็เลยทำการแก้ไขนะครับ โดยเปลี่ยนลูกโปรเจคเตอร์ใหม่ โดยใช้เสื้อโคมเดิมทุกอย่างนะครับ ผมจะเห็นว่าโคมเป็นโคมติดรถนะครับ ผมโคมก็มีรอยอายุการใช้งานเห็นไหมฮะจะเห็นว่าอย่างนี้นะครับ ผมก็มีอายุการใช้งานพอสมควรนะครับ แต่อันนี้ก็คือเปลี่ยนลูกโปรเจคเตอร์ออกไปแล้ว เอาหลอดอัพเกรดออกไปแล้ว แล้วก็ติดโปรเจคเตอร์เลนส์ Bi-LED UPS ลงไปเดี๋ยวผมจะ ทำการ ขับรถนะครับ ผม test ให้ดูว่าการใช้งานจริงเป็นอย่างไรนะครับ โอเค รถคันนี้ก็ฟิล์มหน้าอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถกันนะ เปิดไฟ เปิดไฟก็สว่างติดเร็วทันทีเลยนะครับ เพราะเป็นระบบ Bi-LED นะครับผม สำหรับคนที่รู้สึกไม่ดีกับ Xenon ก็ไป Bi-LED ได้ครับ จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของการเปิดไฟหรือแฟลชไฟนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขับไปนะครับ แล้วก็ ลองไฟให้ดู เป็นยังไงครับ cut off คมชัดไหม คมชัดสว่างเลยนะครับ blue cut off สวยนะครับ คันนี้ฟิล์มหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฟิล์มหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสงก็อย่างที่เห็นครับ แสงลงพื้นค่อนข้างดีนะครับผม โอเคเดี๋ยวขับไปแล้วก็ลองไปทีละอย่างนะครับ ขออนุญาตขับช้าหน่อยนะ เพราะว่าก็ต้องอธิบายไปด้วย ก็จะเห็นว่าแสง cut off กว้างนะครับ ไฟสูง ไฟสูงก็จะมีฮาโลเจนปนมาด้วยนะ ก็ได้ไฟสูงสี่ดวงพร้อมกันนะครับผม แล้วก็ไฟต่ำสอง ไฟสูงครับ ไฟต่ำนะครับ โอเค ก็สว่างมากนะครับ กับ อ่า UPS นะครับผม Bi-LED โอเค ก็แสงก็จะประมาณนี้ครับผม ลองลองเดี๋ยวผมลองปิดไฟนะ ปิดไฟ ปิดไฟนี่มืดเลย ไฟข้างทางไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เห็นไหม ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ เปิดไฟครับ เปิดไฟก็สว่างติดเร็วขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม อันนี้ผมตั้งไฟให้อยู่ตรงๆเลยนะครับ ก็คือซ้ายเป็นซ้ายขวาเป็นขวาเลยนะครับผม อ่า ก็แสงก็จะประมาณนี้ ค่า K ก็อยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย เค นะ ไม่ได้ขาวถึง หกพัน เค นะครับ อ่า เห็นไหมครับ อุ้ย โอเค นี่ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวตอนเลี้ยวเนี่ยให้สังเกตที่กำแพงนะครับผมก็จะเห็นว่าแสงไฟ cut off เนี่ย จะคมชัดสว่างเลยนะครับ เห็นไหม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผมกับฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เห็นไหมครับ แสงก็สว่าง คือรถหันไปทางไหนก็คือสว่างโล่ไปทั้งหมดเลยนะครับผม สำหรับข้อดีของ Bi-LED นะครับ ขอขอพูดข้อดีก่อนนะ Bi-LED ข้อดีอย่างแรกเลยนะครับผม ที่ที่เห็นกันได้ชัดก็คือเปิดแล้วมันติดเลยนะครับผมพร้อมทำงานเลยนะครับ กินไฟน้อยนะครับ ความร้อนต่ำนะฮะ กินไฟน้อยความร้อนต่ำนะครับ อืม ก็คือมันก็อย่างนี้เลยนะครับ แสงสว่างก็ สุดยอดเหมือนกันนะครับ เห็นไหม สว่างไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ ปิดไฟครับ ไฟมืดอย่างนี้เลย โอเค ก็คือสบายครับ ใช้ใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับผม แต่รุ่นนี้ก็ติดตั้งยากเหมือนกันนะ เนี่ยทำยากเหมือนกันนะครับผม แต่ก็ผ่านมาได้ <laughs> ผมก็เอาตัวรอดมาได้นะครับ ผมก็ติดตั้งยากเหมือนกันนะครับ อืม ก็แสงก็จะประมาณนี้ครับ คือรถหันไปทางไหนก็สว่างไปหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะรีวิวไปเรื่อยๆนะสัก วันนี้ขอสักสิบห้านาทีพอนะ ก็จะพยายามให้ได้ถนนหลายๆรูปแบบแล้วกัน แต่ขออนุญาตไม่ออกนอกถนนใหญ่นะครับ เพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็อันนี้ไม่ใช่รถผม <laughs> นะครับผม แต่ถ้าคลิปไหนที่แบบมีออกไปข้างนอกให้เห็นคืออันนั้นลูกค้าขับรถเองนะครับ แต่นี่ผมมาคนเดียวนะครับผม ผมมาคนเดียวลูกค้าทิ้งรถไว้ให้ทำนะฮะ ส่วนคันนี้นะครับผมก็ ก่อนจะประกอบโคมเนี่ยผมก็ทำการซีลกาวใหม่นะครับผม หลายคนเป็นห่วงเรื่องของเออน้ำจะเข้าไหมฝ้าจะขึ้นไหมนะครับผมอันนี้ผมซีลกาวให้ใหม่นะครับผมประกอบโคมแน่นสนิทมิดชิดเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เทสน้ำเรียบร้อยนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวล ส่วน ส่วนถ้ายังกังวลอยู่ผมก็ประกันน้ำเข้าให้หนึ่งปีเต็มนะครับผมเสียเปลี่ยนคือ น้ำเข้าเนี่ยคือถ้าน้ำเข้าฝ้าขึ้นกลับมาแก้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผมในหนึ่งปีเต็มนะครับแล้วก็กาวที่ผมใช้ เป็นกาวแบบโรงงานเลยคือ โรงงานแกะออกมาเป็นกาวแบบไหนผมก็ใช้กาวแบบนั้นนะครับซีลโคมลงไป ดังนั้นสบายใจได้นะครับผม อ่าสบายใจได้เรื่องน้ำเข้านะครับ จอดรถกันค่อนข้างแออัดเลย <laughs> โอเค ขับมาดูในเขตชุมชนกันบ้างครับ ตรงนี้เป็นถนนลาดยางนะครับ ลาดยางสีดำนะฮะกับเขตชุมชน มีไฟเขาเรียก ไฟข้างทางรบกวนนะครับผม ก็จะเห็นว่าไฟหน้าเราไม่หายเลยนะครับ มีไฟข้างทางรบกวนไฟหน้าไม่หาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฮาโลเจนเดิมเนี่ย หรือว่าหลอดไฟที่ไม่ค่อยสว่างเนี่ย พอเจอไฟข้างทางเนี่ย ไฟหน้าเรามันจะหาย พอเราหลบหลุดออกมาจากไฟข้างทางแล้วเนี่ย คือตาเราเนี่ยมันจะมืดไปแป๊บหนึ่งอะครับ อ่า ตาเราจะมืดไปแป๊บหนึ่งผมว่าหลายคนเจอปัญหานี้นะครับ นี่ก็คือ แล้วมันจะมืดไปแป๊บหนึ่งเราเราจะเสียการมองเห็นไป ประมาณ สองสาม วิอะครับ ซึ่งมันก็อันตรายพอควรอยู่นะ อ่าแต่คราวนี้ไฟหน้าตัวนี้คือ สู้ไฟข้างทางได้อย่างเป็นได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็คือมองไปทางไหนแล้วก็เอาง่ายๆคือเรารู้ครับว่าเรามองไปแล้วเรารู้ว่ารถเราเนี่ยไฟหน้าเปิดอยู่นะครับผม ไม่ไม่ได้แบบว่ามีปัญหาเรื่องของการแบบว่าเอ้ย เนี่ย เอ้ยรถเราเปิดไฟหน้าอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับคือไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับผมรถส่องไปทางไหนก็เห็นชัดหมดทุกอย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงมืดๆบ้างถนนลาดยางครับ ตรงนี้มืดมากนะครับ แล้วก็รถน้อยด้วยนะครับ ความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะฮะโอเค ครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ ก็สว่างอย่างนี้เลยนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ก็แสงมันก็พุ่งไกลนะครับเราเห็นวิสัยทัศน์ ที่ดีก่อนเลยนะครับววิสัยทัศน์การขับขี่ก็จะดีมากเราก็ มั่นใจได้ครับคือไปไหนมาไหนตอนกลางคืนเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับผม แต่ก็ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะฮะ เนี่ยครับ อันนี้คือทางถนนมืดนะครับมืดจริงๆนะครับมืดไม่มีไฟข้างทางรบกวนเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหม สว่างคือรถหันหน้าไปทางไหนเนี่ยก็สว่างไปหมดเลยนะครับผม มันกลางวันชัดๆนะครับ โอเคหันหน้าตรงแล้วไฟสูงหน่อยอ่าไฟสูงก็อย่างนี้เลยเห็นหมดทุกอย่าง นะครับ เป็นยังไงกันบ้างชอบไหม กับ Bi-LED UPS นะครับผม นี่ก็สว่างคมชัดนะครับกับถนนลาดยาง นะครับแล้วก็มืดมากนะฮะ เดี๋ยวลองปิดไฟแป๊บนึงนะดูดิปิดไฟมืดเลยเปิดไฟก่อนนะครับ <laughs> เห็นไหมฮะ ถ้าชอบถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ผมก็จะพยายามทำรีวิวแบบเนี้ยออกมาให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม ส่วนรถรุ่นไหนที่แบบว่า มันยังไม่มีรีวิวนี่ไม่ได้แปลว่าผมทำไม่ได้นะ อืม ไม่ได้แปลว่าทำแล้วจะไม่สวยนะครับ หลายคนขอดูตัวอย่างกับรถรุ่นที่ตัวเองแบบ แบบใช้อยู่ แต่ว่าผมไม่ มันยังไม่มีลูกค้ามาทำอ่ะ เออ มันก็ผมก็ไม่อยากแบบว่าเออไป save รูปจากเน็ตมาให้ดูอะไรเงี้ย ผมอยากให้เป็นงานของผมดีกว่า เวลาให้ลูกค้าดูนะครับผมไม่ไม่อยาก save อ่ารูปในเน็ตให้ดูเลยนะครับ ก็เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ อืม ส่วนตัวอย่างก็ดูรถรุ่นอื่นได้นะ ดูดูผมอยากให้ดูว่าเออเก็บงานเรียบร้อยไหมอะไรอย่างงี้ดีกว่าครับ ความใส่ใจในการทำงานนะครับ ถ้าถ้าเอ่อความใส่ใจในการทำงานมีมากพอ ผมว่ารถรุ่นไหนก็จบได้หมดนะครับ อืม จบได้หมด โอเค กลับเข้ามาเขตชุมชนหน่อยนะครับ ก็สว่างงี้เลยนะครับผม แสงพุ่งไกลนะครับ สุดสุดสายตากำลังดี อันนี้ผมไม่ได้ตั้งเผื่อนะ ผมตั้งให้แบบใช้งานทั่วไปนะครับ ผมไม่ได้ตั้งสูงเผื่อ แต่กรณีที่ลูกค้าอยากจะมีแบบว่าออปชันมอเตอร์ปรับระดับก็เพิ่มได้เช่นกันนะครับ กับรถ Rimac รุ่นนี้เพิ่มมอเตอร์ได้นะครับ ก็ถ้ามีมอเตอร์มันก็สะดวกสบายนะ สะดวกสบายมากนะครับ สะดวกสบายในการใช้งาน เช่น ขับในเมืองเราอาจจะปรับปรับไฟต่ำหน่อยนะครับ ขับออกนอกเขตเราอาจจะเผื่อสูงนิดนึงนะครับผม ซึ่งไฟหน้าเราเนี่ยมันคมมันชัดนะครับผม เราจะเราจะควบคุมไฟเนี่ยได้เป็นอย่างดีแล้วก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นโปรเจคเตอร์เดิมไฟเดิมติดมอเตอร์ปรับระดับ ถามว่าควบคุมไฟได้ง่ายขึ้นไหม ผมว่ามันก็ง่ายขึ้นแต่มันก็ดูยากอะ่ะ เพราะไฟเดิมมันเส้นตัดมันไม่ได้ชัดอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูอย่างเงี้ยครับ ดูสิโคมไฟคือเส้นมันชัดอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ถนนลาดยางนะครับ เขตชุมชนก็มืดหน่อยถนนถนนถนนลาดยางใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆกิ๊กๆเลยก็สว่างนี้เลยนะครับผม อืม อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะ แต่ผมอยากขอขอพูดนี้นิดนึงก็คือรถรุ่นไหนที่ผมยังไม่ทำเนี่ย ไม่ได้แปลว่าผมทำไม่ได้นะ ไม่ได้แปลว่างานจะไม่ดีหรือจะไม่สวยนะครับผม มันอยู่ที่ดีไซน์การออกแบบว่าเออลูกค้ามาแนวไหน อยากได้ daylight ไหม ชอบไฟวงแหวนไหมชอบเดิมๆ หรือว่าไม่เอาไฟวงแหวนเน้นสว่างอย่างเดียว ผมก็จะมีฝาครอบหลายลายให้เลือกนะครับ เช่นยังมี Civic เอฟ ดี คันหนึ่งเขาไม่เอาไฟวงแหวนเลย งั้นผมก็แนะนำเฮ้ยงั้นลองเปลี่ยนเป็นฝาทรงเพกาซัสดีไหม มันจะได้ไม่เหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็สวยดี ดูแปลกตาดีนะครับ ดูแปลกตาดี เห็นไหม ไม่เอาไฟวงแหวนก็เปลี่ยนทรงฝาครอบ เห็นไหมครับ ก็มันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ อืมนะฮะโอเคเขตชุมชนถนนดำก็สบายสบายนะครับ ชิวๆนะครับโอเค อ่าสิบสองนาทีละอีกสามนาทีแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาต ขับ รีวิวให้อีกสักหน่อยนะ อ่าก็สว่างนี้เลยนะครับผมในเขตชุมชนก็ขับได้สบาย เห็นน้องหมานอนอย่างได้ชัดเจนนะครับผม ส่วนไฟถ้าอยากปรับให้สูงขึ้นกว่านี้อีกก็ได้นะแต่นี่คือผมแบบว่าเอาเอาแบบมาตรฐานไว้ก่อนนะครับผม อืมมาตรฐานไว้ก่อน เผื่อสูงได้นิดนึงนะครับผม ไอไอที่ว่าเผื่อสูงได้นี่คือเผื่อสูงได้จริงๆนะครับไม่ได้แปลว่า ใช้งานจริงไม่ได้นะ เผื่อสูงได้จริงๆนะครับผม คือโปรเจคเตอร์เนี่ยมันช่วยให้เรามองเห็นวิสัยทัศน์ได้ดีขึ้นนะครับเห็นไหมแสงพุ่งไกลขนาดเนี้ย อืมสว่างพุ่งไกลคือเราเห็นอะไรก่อน นะครับผมถ้าเป็นไฟเดิมเนี่ยจะเห็นใกล้ๆใกล้มากๆนะครับ แต่ว่าไปแล้วผมก็อยากอยากอยากกลับไปขับรถไฟเดิมอยู่นะคืออยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วคือไม่ได้ขับนานแล้วครับรถไฟเดิม ไฟที่เป็นระบบฮาโลเจนเดิมอะไรเงี้ย โอเคเขตชุมชนครับมีร้านค้ามีอะไรนะครับผม มีไฟรบกวนเยอะแยะมากมายนะครับก็ สบายสบายลองปิดไฟนะปิดไฟ เปิดไฟเห็นไหมครับ คือมันดูออกเลยครับว่าเนี่ย ไฟหน้าเราเนี่ย มันเปิดหรือปิดอยู่นะครับผมในทุกสภาพถนนคือมืดก็เห็น มีไฟรบกวนก็เห็นนะครับผมเห็นไหมก็คือมันชัดนะครับไม่ได้ไม่ได้เหมือนแบบว่า มีบางจังหวะที่แบบเอ้ยรถเราเปิดไฟหน้าหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยมันคือจังหวะนั้นจะไม่มีเลยเพราะว่าอ่าโปรเจคเตอร์เนี่ยให้แสงที่ คมเข้มชัดนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะจะส่งงานลูกค้าละ เนี่ยขับตามรถคันหลังก็ไฟก็จะประมาณ ประมาณป้ายทะเบียนนะครับประมาณป้ายทะเบียนนี้ผมไม่ได้ตั้งสูงมากนะครับผมก็จะประมาณนี้ กับทางเขตชุมชนมีไฟรบกวนนิดนึงปิดไฟครับไอ้ไฟข้างทางไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะบอกตามตรงอันนี้คลิปฟิล์มแค่สี่สิบนะครับเปิดไฟครับ ดูสิ มันต่างกันมาก <laughs> ต่างกันจริงๆนะครับดู เห็นไหมฮะ เนี่ยก็ขับได้สบายสบายชิวๆกันเลยนะครับ สบายไหม มันคือมันสบายตาขึ้นนะครับเราไม่ต้องแบบว่า เพ่งเหมือนแต่ก่อนละถ้าถ้าเป็นรถเก่าผมเนี่ยที่เป็นไฟเดิมผมจำได้ว่า คือเราจะใช้ความสามารถในการ คือใช้ความสามารถส่วนตัวนะครับเช่นการเพ่ง อ่าการเพ่งเพ่งสายตา การคาดเดาถนนครับคือถ้าเรา สำหรับคนที่แบบว่า คาดเดาถนนเนี่ยหมายถึงคือเราชินทางนะครับอ่าเราก็ต้องใช้ความคาดเดาตรงนั้นในการขับรถ นะครับ อันนี้ไม่ต้องเลยเราขับไปแล้วเห็นทุกอย่างนะครับผม ก็ขับสบายสบายมากนะครับ ชิวๆนะครับ โอเค เสร็จงานแล้วนะครับผมเตรียมส่งรถลูกค้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับรีวิว ขับไปบ่นไปกับเอกไฟจ๊าบนะครับผมถ้าชอบใจก็กดช่วยกันกดไลค์กดแชร์ได้นะแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตส่งงานลูกค้าครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ